อ่าสวัสดีครับวันนี้มาพอครับก๊อฟวันว่างๆกับชอปเปอร์เว็บแดง
ครับ
เว็บแดงครับผมวันนี้ใช่ไหมยังไงตำหุ่ง
ตำบักหุ่งครับ
กินกับยัง โอ้ยปลานิลยักษ์ครับวันนี้ปลานิลย่างครับผม อ่ะวันนี้ก่อนที่จะกินเขาต้องตำหุ่งก่อนอ่ะชอปเปอร์โชว์ฝีมือพริกประมาณห้าสิบเม็ดนะใส่มันรดนั่นนะตำนั่นละ ใส่หมดเลย เดี๋ยวพ่อ ค่อยเบิ่งให้ อันนี้อูมามิ ใส่ลายเสียบลายใส่หน่อยเสียบหน่อยเอาบ่ต้องเบิ่ง
บ่ใส่บ่แซ่บ
อืมถ้าบ่ใส่ก็บ่เสียบเนาะ
โอ้คือตลอด
ตำ
เออรู้เลย
แล้วใส่น้ำตาลจักหน่อย ครับ อืมตำมันแหลก ได้ไหม
น้องเดินใจตาด้วยนะ
ตำนะ เอาตำมันแหลกไหม เออ เอาใส่บักเขือเทศเอาพนมมือ พนมมือไหมเออพนมเขือ เขือเทศเนาะ เออ บักบักนาว ชอปเปอร์ตำครับนี่แต่ว่าคนปรุงนี่วันว่างๆครับอืม
อืมก็เปิดตาม
อ๋อตามมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ปลาแดกกันนิดนึงเอาทัพพีมา
อ่าครับ
ปลาแดก ปลาแดก
สูตรสูตรสูตรใดนะครับสูตรใด
สุดโอ้ยก๊อปวันว่างๆบ่ต้องบอกครับเดี๋ยว มีแผนการตลาดค่อยเว้ากัน
มื้อนี้ย้ำคำครับมื้อนี้
เออมารอครับเว็บแดงไปเว้นทั้งไหนบ่ครับโอ้ยนอนถ่า
รอมือต่ำนะครับรอมือต่ำ
ถ่าอยู่บัก
โอ้คือตัวไหน
เออ
โอ
อัน้นี้คือเส้นบะฮุงครับ ใส่ไป
โอ้
อ่ะเมื่อนี่ละ
เริ่มมีกลิ่นแบบว่าหอม
โอ้โหหอมปลาแดกครับ
เออ
โอ้ยเออ
โอ้คือเสียอ่ะ
หิวหิวเข่าแล้วบาดนี้โอ้ย น้ำลายไหล
เออเดี๋ยวเขาจะตัดไปตอนเขาจัดการนะครับผม
เออเอาตามไปสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บผมวันนี้พบกับช่องกฤษดาชาแนลนะครับผมวันนี้อยู่กับผมบ่าวโมนะครับ
เจ้า อยู่กับเบากับวันว่างๆของเราครับ
แล้วก็ชัปเปอร์เว็บเว็บแดงครับ
โอ้
อืมวันนี้เขาก็จัดไปถึงไงเฮ้ย
ย มันปลานิลปลานิลย่างครับผมวันนี้
มานิ่งครับผม อืมกับสบตำครับผม
ส้มตำนี่
ข้าวโคกด้วยครับเนี่ยบอสเปอร์จัดให้ได้มั้งนี่
ชอปเปอร์ ชอปเปอร์จัดให้
มันนี่ไปแว่นมาครับไปมาสาคำเล็กน้อย
<laughs> ข้าวแว่นครับรัวยังก็ข้าวบูตัน ไฟไฟตันน้ำมันช็อตเลยนะ
โอ้ เขาแรงนะครับผมนี่ห้องเขาเหมือนเดิมครับผมอ่ะมาบอกหลายตัวเอาไหมเอา
จัดไหมชอปเปอร์
เอานี่อุ้มไว้ เอ
<laughs> อุ้มกล้องเขาครับ
อมาเอาเล็กน้อยเขาว่าเปิดก่อน
เจ้า
เล็กน้อยเปิดก่อน
วันเด็กหน่อยมั้ยไอ้พุทธพุทธพุทธเถาเปิดให้
อืม เออผู้ถอดเปิดแห
กอบวันวังมื้อนี้เปิดให้ครับผมเปิด
โอ้ ไปเชียงไงเลยเปิดหนัง
โอ้ครับปลาเข็งไงนี่โลกว่าครับนี่
โอ้ตัวนี้ไงเลยครับเนี่ย
เขาเรียกว่าปลาเข็ง ซี พี เอ้ยปลานิล ซีพี
อันนี้บอกซัปเปอร์ไปอ่ามุดมานะครับเนี่ย
ครับ <laughs> เอา
อ๋อลองมึง
พริกห้าสิบเม็ดได้มั้งคะนี่
อืม
บ่บ่ฮอดสองร้อยสามร้อยเม็ดคือเขาดอกห้าสิบเม็ดแต่กินให้มันแล้วแล้วฮะ
อืม
ซ้ำนี่ก็กระเพาะหัวแล้วครับนี่
อืม
กินเข้าไป
อืม
แซ่บ เออ
เป็นไงจานแซ่บปะ อืม
แซ่บครับ
อืม
อันนี้ มักเองกับมือครับผม ร้อนว่างๆมักให้นะครับมันนี้
จัดให้แล้วล้อเวฟแดงนะครับ ค่าแต่งรถอยู่
อืม
เป็นยังก็ไฟไฟตันน้ำมันช็อต
อืม
ก็จะนำหาตัวพ่อครับเนี่ย
อืม ตอนนี้หายากครับเล็กเดินครับผม หาตัวยาก ขอเวลาสมควรครับผม
เอฟซีคอมเมนต์มาว่า ดูดไลน์เดี๋ยวเพิ่นว่า <laughs> โมเมนต์ดูดไลน์ครับ
เกี่ยวจากแดด
กินรถตากแดด หนาได้ดำ
หนาเลยดำ
โอ้แซ่บเนาะ
โอ้
เป็นไงฝีมือชอปเปอร์ เป็นระเปิดร้านปะ ส้มตำชอปเปอร์เว็บแดง
เออคืออยู่ครับคืออยู่ เขาจะได้ซื้อตัวเดียวแล้วครับ
เออแซ่บอยู่แซ่บแซ่บ
แล้ว โอ้ ขอทานดูเนี่ย
อืม
โอ้
โอ้บัดนิ่นย่างก็หวานนะเนื้อมันสดเนาะทุบหัวโป๊ะก็ย่างเลยเนี่ย
อืม
อืม
มาแล้วครับกินข้าวย่างกัน
นะ บรรยากาศโอ้
ในบ้านชิวๆครับผม
สุดยอดครับ อืมจู้ๆเลยมื้อนี้ ไทยน้ำนั่นแบบฝนตกครับมื้อนี้
แม่ครับ
มื้อนี้อากาศคือมืดๆเลยครับ วันนี้พาพี่น้องไปเบิ่งเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเออฝนตกเนาะมื้อนี้เนาะ
เออคักขนาดลำบานเนี่ย มองได้มันแสบที่สุดเนี่ยครับ
เนาะ มองที่กินนี่แล้ว
ว้าตา
<laughs> มองมากินก็บ่แซ่บเด้
อ๋อ เขาว่าเล็กหน่อยกินไข่มันอยู่ครับเนี่ย
<laughs> จ็อปเปอร์
ไข่ปลา
จัดการ โอ้
ไข่ปลาไงครับผม
โอ้
อืม
นี่มองนี่มันแซ่บมองนี่แม็กพอแนะนำเลยนะ โม
เออ
โอ้ยมองที่โพ
เอาคนเครื่องเขา กินมึง มันเป็นมันๆเนาะ
อืม สุดยอดครับ
อ่าอืม ข้าวบุกแกงครับเนาะ
โอ้
เออ
จำเหนียวแซ่บเนาะเฮาเนาะ
อืม
ไม่ต้องไปรู้หลาเนาะ
แมนดูร้านมาเฮาครับ
ตำบักหุ่งเหรอสุดยอดครับเมนูอีสานบ้านเฮาครับ
อืม
มัน หิวเข่าป่ะครับ ปั่น
ขึ้นเลือดกันด้วย
บ่บอกไม่มา ครับเว็บแดงหิวเขาเว้นมัดมือนาเบิ่งรถตากแดดมัดมือครับมันเนี่ย เห็นขี่รถล่องไปล่องมาเนี่ย
เด็กปั่นครับเด็กปั่น
อืม โอ้นี่กินนี่เขาเอิ้นเขาจะได้ผิวดี นี่ ผิวมัดมือ มันผิวปากว่าผิวดีผิวพรรณดีครับอืม มะเขือเทศเนี่ย
อืม
สุดยอดครับผม เนาะ เป็นไงเฮา
เออ
สุดยอดป่ะ
ขนาด เป็นจะไปตึกไปกินอีกเยอะป่ะนี่
อืม
ตึกอยู่หน้าครับผม
น่าเอ๋
หน้าดูน <laughs> ตลาด
เขาเป็นปนินซีพีโอ้ ซื้อของเขาครับ
สวยอยู่ครับแต่ว่าเขาบริจาคครับแล้วบริรีวิวหรอกครับ
<laughs>
อืม
บ้าสุดยอดเลย
อืม จังก็บอกใจเนาะ
อืม
อืม
สุดยอดครับ ผู้ใดบ่ทันกดติดตามนะครับเด้อกดติดตามให้น้ำเด้อครับเด้อ
สองเข้าต่อไปนี่มีสามคนแล้วผม
ช่อง อืมกิจดาชาแนลเนาะ สิมีบ่าวชอปเปอร์ครับ ชอปเปอร์เว็บแดง
เด็กไหม
มาเพิ่มเติมครับผม
อืม
อืมแล้วอีกหน่อยจะมีคลิปให้พี่น้องได้ฟังให้เบิ่งครับ
อืม
ให้ได้เบิ่งติดตามกันครับ
ผู้ใดอยากผสมพันธุ์งัวก็ได้ครับติดต่อติดต่อเราอย่าเปิดนะครับ
ครับ ผสมเทียมผสมยังอะโคมก็ได้ครับนี่
อืม คมว่าอะไรเหรอ
<laughs> แม่นบ่
บ่แม่นครับ
บ่แม่นอ๋อ
โอ้ คนเราชอบเปิด
คนละชอปเปอร์ไปเลย ชอปเปอร์นี่แว้นอย่างเดียวครับตอนนี้
บ่ มันหวานนะครับเนี่ย
อืมสุดยอดครับ
สีออก
แซ่บ
หดหด ว่า
ชุบดีเนาะ
มา
ย่าง
เพราะเป็น
ย่าง
เป็นน้ำน้ำดีครับเนี่ย
อืม พอมีเลือดเนี่ยสุดยอดเนาะย่างเองนะครับเนี่ยไม่ได้ซื้อมาด้วยนี่
งาน
ซื้อมาอยู่ครับแต่ปลาเป็นๆนะบ่มาย่างเองเนาะ
อืม
บ่ได้ว่าซื้อแบบเขาย่างมาแล้วมารีวิวบ่แม่นเด้อครับเนี่ย
พอมันฝนตกก็มันเบื่อน้ำทางครับ ทุบเอา
ชอปเปอร์ อยากได้เมียบ่ อยากได้เมียบ่
ยังครับ
อยากเอาพริกปลา ครับ เออ นั่นแหละครับเออมืออื่นไหนโทษเนี่ยมือ
ไปขอเลยเดี๋ยว
เออมือไปขอเลยให้แม่ไปขอเลยมือน่ะ
เขามา เขามาหาแต่เดี๋ยว
เออ
จากคนใดแล้วมัน
เมียทิพย์
อื
เมียทิพย์โอ้
ม
เมียซื้อทิพย์ หรือว่าเมียทิพย์
เมียทิพย์
เมียทิพย์โอ้
อื
บ่
ม
ไม่แววรอเกินขนาด
อืมแม่นบ่
เนาะมันรอมันรอ้เกินขนาด
โอ ยรอโพดเลย ชอปเปอร์ มองแซ่บมันมองหนัง แซ่บแซ่บเลยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินเนื้อเอง ครับ อืมกินได้หนังเออหนังมันแซ่บแซ่บกินรสมันสินวลๆด้วยอืมกินรสหนังมันเดี๋ยวค่อยกินเนื้อมันเอง
<laughs> บ่หือเลย อืม อืม เขาว่าจานเสียแบบเลย
รวมไม่ไหล
จริงๆเนื้อห้าครับมันเนื้อห้า
อืมสุดยอดครับ แซ่บ
อืม
เขาแรงเนาะมันเนี้ยตำหุ้งเนาะ
อืม
โอ้ขาดข้าวปุ้นน้ำเนี่ย
นะผมต้องขอบคุณอ่ะ
อืม สุดยอดครับ
เออ
เดี๋ยว อืม อืม ก็ เออน้ำเออ
อื ม
ว้า พริกหาชิเม็ดกับเพชรที่กันเนาะเขากินในในว่าสองร้อยเม็ดไหม
แม่น บ่บ่สูบ่รอดอก แล้วก็เพาะมีปัญหาครับผม
อืม ครับนี่ครับ
แม่นครับเป็นเพราะแซ่บ
อืม
จำนี่กับทุดแล้วล่ะ
มันเป็นธรรมดามีกลิ่นหนูสวนพกผสมหอมได้เลย
เล็กพี่ขี้หนูครับชอปเปอร์บอก
โอ้สุดยอดเลยว่ะชอปเปอร์ฝีมือชอปเปอร์นี่สุดยอดดีว่ะ
เนาะ อืม
เปิดร้านมาห้องมือ
เปิดร้านได้เลยเหมือนกันครับผม
เปิดร้านยัง
ซื้อร้านเลย
เปิดร้านยัง ยังมึงเนาะนั่นน่ะเปิด
เออ อะไรก็เนี่ยเลย
ร้านยังดีวะ ซื้อไหม
ผู้ใดอยากสั่งมากครับสั่งมาเลยนะครับผม
อืม แต่ว่ากระแสบเนี่ย
อืม มันเด็กโตน้ำหรอวะ ทำไมเขาไม่ธุรกิจครับผม
อืม มันขี่รถไปเบิ้ลหน้าบ้านเขาแล้วก็โดนน้ำนี่ โอ้สุดยอดครับ
เออผักขนาด
เก็ต สุดยอดเลย
ช่วงนี้ไปไปตรวจโควิดมาครับเมื่อวานไปตรวจมาครับ
เออ ผลออกมา
ผู้ใดผู้ใดอยู่ไกลผมกับระวังกันนะครับเพราะว่าผมผ่านที่ครับผม
ผลออกมา
น่ารักครับ
สุดครับพอออกมาเลยหัว เอามัวพอออกมาเลยวะผลออกมา ติดหนี้วะ คัก
หนักก็อีก
ผลออกมาคุณคุณติดหนี้กันวะโอ้ยคักว่ะ โอ้สุดยอดครับ
ดูดนิ้วครับเนี่ย
แต่ว่าเขาว่า มันแซ่บอีหลีเลยนี่ นี่ไหม แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี เออแซ่บแซ่บอีหลีกินรส
เขาว่า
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 พ่อได้ว่าเด้เขาว่า
อื
แซ่บบ่แซ่บก็บอก
ม
เป็นเลย
ไม่ต้องกินครับ
โอ้ยห่างนะ
โอ้ เงินหน้าตาจริงจังครับ
ปลา ปลานิล หูสี่ซื้อมาสองตัว ชอปเปอร์ไม่ได้กินเขาตั้งแต่เช้าครับ พัดแตงรถ
หมุนจนนัดหลุยแล้ว
นอตนอตนี่น้ำมดนี่เจาะแล้วมันเด้อครับมันหวาน
หวาน เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก ครับกันไส้เลือดเนี่ย
อืม จากเวทจะเป็นซาเล้งไหมครับตอนนี้
ผมก็ถามซื้อมันนะครับมาเอง เอาไปปากกาล่างปลาอยู่แล้วเลย เงินขายอยู่เนี่ยที่บาทเนี่ยเรียบแดงเนี่ย
ถามเนี่ยอะไรก็มันยังบ่
ยังครับ
ยังอยู่มันบ่ยังยัง
ยังเสียครับ
นี่ครับสมัครครับ โดนดอกนี่เข้าไปอยู่ อยู่ไม่ได้นะครับ โอ้น้ำตาแตก อืม ท่านผู้ชมนะครับพี่น้อง อืม โดนลูกช็อตเข้าไปครับช็อตทั้งซัปเปอร์ครับตรงนี้
โอ้ตายตาย
อยู่เลยครับ
ยังยังวะ
ยังเสีย
ยังเสียด บ่ตาย
สมัครครับ
บ่ยังเสียด
อืม
เสียดสิจังกิโลขายมั้งโอ้ตายตายตาย โอ้ ขอโทษด้วยครับ
โอ้
คำไม่ดีมั้งโอ้สมัครคัก
ช็อตเลยอ่ะมุกนี่ ช็อตแดงมันเลย แต่ก็
ตายตายตาย โอ้
มุกนี่ ไปเลยเหรอ
สามโลลอยเลยนี่
สิบบาทห้าสิบบาทห้าเสือ
โอ้ตายตาย
สมัครว่าผมได้ไปน้ำ อืม
กิน
โอ้ชอบครับคุณ ครับหัวมันมันยอด ว่ะ
หัวมันแข็งหมองไหน
มองไหนมองอีกกิน
หมองที่กินได้ แซ่บหมด ถ้าหมองกินบ่ได้มันบ่แซ่บ
อืม
โอ้สุกคักเลยเนาะ ปลาตัวละสองตัวละเกือบ
ตัวโลเนาะ
โลกว่ามันสุกใส่ไป
พูดอะไร มันอมไข่แบบยังครับเนี่ย
อืม
เนี่ย มันอมไข่ไปแล้วครับเนี่ย อยู่ ห้องเก็บกันรายละเอียดให้เรียบเลย
ดูดแผง
อืม
เอาหุ่งกับแซ่บ
ดูดากครับ
อ่ะ
เอาดูเอาดู
เอาดูดแม่
เอาหักเลย เอา
ชอปเปอร์บักดูดดาก
ดูดาก โอ้ มันได้แผลมันเบ่งปีแล้วเนี่ย
ชอปเปอร์ชอปเปอร์เว็บแดงเปลี่ยนเป็นชอปเปอร์ดูดดากตรงนั้น
ก็เปิดร้านดูด
เพิ่นดูดหาง อย่าไปดูดดากสิ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะคิดผิดไป
ดากบาลัง
เดี๋ยว เฮ้ยถ้าดากถ้าดากบล่างนี่มันสิเป็นแบบ
โอ้
คล้ายๆกับบักอื้อเนี่ย
ตรงไหมบาทเนี่ย
บักอื้อ อุ้ยเฮ้ย
อืมก็อย่างเหรอ
เสียบ
อืม อร่อยเจ๊
โอ้ย
เขาว่าน้ำกิน
มาสมัคร
น้ำกินเขาว่าจะบอกเรื่องขี่ครับ
ไม่ได้บอกกี่บอกเรื่องดาก แซ่บครับ แสดงว่าเจ้าเปิดมักดาก
อืม
เมื่อหลังซื้อดากไก่มาย่างไม่กินเนอะ โอ้แซ่บว่ะ
อืมมันเดียว
อืม มันเป็นตำหูนี่แซ่บ
จะเปิดว่าไม่ได้กินเขามาสามมื้อครับ
ปลาแดก ปลาแดกในกอบ
นะครับเพื่อสนใจติดต่อได้ครับผม แซ่บบ่แซ่บกับแซ่บครับ
อืม อืม
นวดนวดสุดๆครับในจังหวัดเนี่ย
แซ่บบ่แซ่บก็กินซื้อไปแล้ว
อืม
ซื้อไปแล้วก็กินบ่กินบ่
อยากจะติดใจแหละครับผม
ปลาแดกในกอบเด้อเนี่ย สุดยอดครับ <coughs> เดี๋ยวมืออื่นมือจะลงไปขายของแล้วครับเนี่ย ก็เปิดทั้งยังก็ เปิดเปิดเปิดจังหวัด สีแดง
เป็นสีเหลืองครับวันนี้ แต่จะเปิดคนเดียวนะครับวันนี้
เอาเรื่องไปขายตำหุ่งครับ
เออทุก
ติดตามบาวกอบเลยเด้อ
มาก่อนประกาศ
อยู่นวนครครับ
แม่ครับเพื่ออยู่ใกล้มาแวะมาถ่ายรูปน้ำหน่อยนะครับเก็บรูปละสิบยี่สิบบาทแล้วว่าไป
วันว่างๆอยู่ส้มตำนาดูนเจนิวครับผม
ครับผมตามเชียร์โคกแก่ครับ
<coughs> เปลี่ยนมือละสามคก
โจโจ
สามสามคกว่าสันว่าเปลี่ยนมือละสามคกว่าสันว่า
อร่อยปากลำบากตูด
อือหือแม่นบ่ เอาอะไรปากลำบากตูดแม่นบ่
นะครับ
บนมาหาตัวได้หรอพี่น้อง ว่ามุมตัวได้
คนมักตูด
คักคักคักขนาดละ
พริกซ้ำนี่ก็พอดีครับนี่ห้าสิบเม็ดเนาะ บ่ต้องฮอดร้อยเม็ดเลย
แม่น
ซ้ำนี่ก็น้ำตาแตกแล้วครับ
แห้งสำแห้ง
ถ้าร้อยถ้าร้อยเม็ดลำบากตูดดี
ร้อยเมตรเลย แม่นครับแสบท้องครับ
มันจะเป็นอะไรให้ลำบากตูดไหม มันจะเป็นอะไรครับเปิด
ขี่บ่ออก
บ่แม่น มันเสียบดาก
อืม
โอ้สุดยอดครับมันเนี่ยวาดว่า
อ่าลืม มันมันคักเสียบได้ทำมันเนี่ย
อืม บ่ได้ใส่แต่ผลไม้อีสานเลยเนี่ย
อย่าง
บักกอก
มา ดักกอกว่าได้ว่า
เอ้ามันกำลังเป็นดอกอยู่กำลังเป็นหน่วยหน่อยๆอยู่
แม่นะครับช่วงนี้ หาหน่อยยากครับ
อืม จังหน่อย
อืมคักขนาดดูท่อนนิ้วครับมัน เพื่อชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ของเราครับครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครัับ
คร บฝากติดตามด้วยครับผม
It isn't fair now, tell me, do you care? And if the world starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me, do you care now? I know you like to ride round and roll one. She like to whip and act like she own.